วันนี้แบบมารีวิวที่พักตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ตอนนี้รกมาก <laughs> แล้วก็ตากผ้าไว้ด้วย ตอนที่แรกคิดว่าคล้ายๆบาร์นะจะบาร์สุดท้ายชีวิตจริงไม่อะไม่บาร์ไปนั่งตรงนู้น ห้องน้ำเราคือแบบไม่เหมือนใคร
そうそう。
นี่ โดโดโมมาพบกับเราสองคนแรกในช่อง
どうもどうも。KINYUUD。
เที่ยวได้นะคะตามหน้าปกเลยค่ะทุกคนวันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะมา
はいはい。ね
RoomTour
トゥア
ซึ่งไม่เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนเพราะมีหลายคนคอมเมนต์มาว่าเวลาอยู่ไทยไปอยู่ที่ไหนทำยังไงอยากเห็นบรรยากาศอยากให้ทำวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดให้ดูจังเลย
ね
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะมาทำวิดีโอพาดูทุกซอกทุกมุมเลยแล้วกัน
はいよ。
โอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้เราก็อยู่ในที่พักแล้วเนี่ยแหละไปดูพร้อมๆกันเลย
行きましょう。
นี่ทุกคนอันนี้คือเปิดประตูเข้ามา เปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับห้องโล่งๆกว้างๆอย่างนี้คือไม่ค่อยชินอะปกติเราจะรีวิวโรงแรมไงใช่ป่ะรีวิวที่พักเร็วกลางนู่นนี่วันนี้แบบมารีวิวที่พักตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงไปยังไงก่อนจริงๆเปิดเข้ามาไม่มีอะไรเลยทุกคนก็จะเจอกับ living แบบนี้เลยเป็นโซฟามีทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ชีวิตกันอยู่ตรงนี้นะมิจิเนาะมิจิก็นั่งทำงานตื่นเช้ามาก็เนี่ยเปิดไปก็เจอต้นไม้แบบนี้เพราะว่าข้างนอกจะมีเหมือนกับเป็นพื้นที่เป็นสวนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองทุกคนแต่ก็ ตอนนี้รกมาก <laughs> แล้วก็ตากผ้าไว้ด้วย ตากผ้าไว้ซักผ้าก็ตากตรงนี้แหละแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ PM 2.5 เฮ้ยไม่ใช่อากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยโอ้โหรีวิวที่พักเสร็จปุ๊บมาฝั่งนี้ของเราก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว คือโต๊ะใหญ่มากแล้วก็ จะนั่งกินแต่เอาจริงๆนะเราก็จะนั่งกินตรงโซฟานะไม่จริงเนาะเพราะว่าคือมีไว้อะเหมือนเป็นธรรมเนียมประมาณนั้นนั่นเองมีไว้ให้รู้ว่าอ๋อมีโต๊ะกินข้าวนะแต่ไม่ค่อยได้นั่งหรอกไม่ค่อยได้ใช้จริงเนี่ยก็จะมีไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ
多いね。
นี่เลย ตามต่อมาด้วยตรงนี้จะเป็นครัวนั่นเองนะคะก็จะมีคล้ายๆกับเป็นพื้นที่วางของคือตอนที่แรกคิดว่าคล้ายๆบาร์นะ จะบาร์สุดท้ายชีวิตจริงไม่อะไม่บาร์ไปนั่งตรงนู้น คือทำเสร็จกับข้าวเนี่ยเหมือนมีครัวก็ไม่ได้ทำเพราะอยู่2คนไงคือกว่าจะผักนู่นนี่อะไรครบก็เครื่องเยอะเราจะเน้นแบบว่าซื้อแกงถุงซื้ออะไรมาสั่ง Delivery อะไรเงี้ยมากกว่าเนาะแล้วก็จะสังเกตคือกิ๊กกับมิจิแทบจะไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ญี่ปุ่นพอกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยู่แล้วก็ตู้เย็นอุปกรณ์ก็จะมีประมาณแค่นี้เพราะอย่างที่บอกไม่ทำกับข้าวทุกคนคือผู้หญิงสมัยใหม่อะเนาะ <laughs> ใช่ปะวะหรือข้ออ้างก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะคะอุปกรณ์ก็คือมีครบแหละแต่ว่าเรา ประมาณนี้ซื้อกินซื้อกินเสร็จปุ๊บมาตรงฝั่งนี้อันนี้จะเป็นห้องนอน เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็น1ห้องนอนแล้วก็เราก็จะใช้ชีวิตร่วมกันทำกับข้าวกินข้าวก็คือจะเห็นกันหมดโอเคเข้ามาในห้องนอนกันบ้างดีกว่าเข้ามาห้องนอนปุ๊บเป็นเตียงใหญ่เข้ามาก็คือเจอเตียงเลยแล้วก็ดูสิแบบไม่ค่อยจะเซตไว้เท่าไหร่เลยอะคือแบบเรียบร้อยมากชีวิตจริงเนี่ยไม่ได้เรียบร้อยเลยค่ะนี่เท่าไหร่นะแต่แบบพอจะถ่ายไงเราก็ต้องแบบมีเก็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ชีวิตจริงก็คือแบบจะมี รกๆนิดนึงแต่นี่ก็แบบเกรงใจทุกคนไงเดี๋ยวจะเห็นแล้วก็ อะไรวะอยู่ยังไงของมันวะส่วนห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องเก็บของนะ
เปิดมาได้
เอาจริงๆ ขออนุญาตขอไม่เปิดเพราะว่าจริงๆเนี่ยของมันจะเยอะแต่คราวนี้พอถ่ายแล้วเราก็เลยบอกเราก็เก็บแล้วก็ไปอยู่ในห้องเก็บของก็คือมันก็เป็นห้องเก็บของอะก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็มาต่อฝั่งนี้ ก็จะเป็นไฟอุปกรณ์อะไรที่แบบว่าเราใช้ถ่ายงานเนี่ยถ่ายวิดีโอที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละบางทีก็ถ่ายที่ห้องเราก็จะต้องมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ราวตากผ้าแบบ ธรรมดาคือตากเขาเรียกอะไรวะผ้าขนหนูอะไรอย่างเดียวก็จะเป็นประมาณนี้โอเคเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูห้องน้ำเพราะว่าถ้าในบ้านหลังนี้ทั้งหมดเนี่ยอยากจะบอกกิ๊กกับมิจิเราน่าที่จะชอบห้องน้ำมากที่สุดแล้วก็เราจะใช้เวลาอยู่กับมันค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองถ้างั้นเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกันเลย นี่เปิดประตูแบบนี้ คือห้องน้ำเราแบบง่ายๆเลยทุกคนก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำนี่ก็คือจะอยู่ในที่เดียวกันเลยแบบไม่ได้แยกห้องอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะอาบน้ำในนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หันมาฝั่งนี้ นี่จ้าเป็นไงสระว่ายน้ำไม่ใช่ <laughs> อ่างอาบน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งอยากโชว์มากเรียกว่าโชว์คือคนขี้อวดปะอย่างนี้เรียกคนขี้อวดปะคืออันนี้ ห้องน้ำเห็นปะฝาชักโครกเราทุกคนเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมต้องเคยเห็นห้องน้ำของเราเนี่ยเป็นฝาชักโครกนี่ทุกคน เป็นแบบของญี่ปุ่นเลยจ้าเป็นยังไงดีไซน์อันนี้นี่คือเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นเลยนะคือเราสั่งนี่คือเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ๆแล้วคือเป็นแบรนด์ของคนญี่ปุ่นเป็นเจ้าของก็คือเป็นคนญี่ปุ่นเลยนี่ญี่ปุ่นจริงๆเพราะฉะนั้นแบบว่ารูปลักษณ์ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับที่เราไปเห็นตอนที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยห้องน้ำที่ญี่ปุ่นเป็นแบบไหน ห้องน้ำบ้านกิ๊กก็เป็นแบบนั้นนั่นเองทุกคนห้องน้ำอันนี้บอกก่อนนี่เป็นของแบรนด์นี่เลย Tokyo Sukkiri by Happy Toilet นี่คือตอนนี้เขามีขายที่ประเทศไทยกิ๊กก็เลยแบบคือด้วยความเราก็ชินไงชินกับการใช้ห้องน้ำแบบญี่ปุ่นอะทุกคนเคยป่ะที่แบบไปห้องน้ำญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าเออมันสบายเนาะคือปกติก็ใช้สายฉี่แต่แบบพอมันแรงเราก็รู้สึกว่าบางทีเราก็ โอ๊ยไม่ไหวก็มาใช้อย่างนี้รู้สึกว่าใช้ง่ายขึ้นพอมีขายที่ประเทศไทยกิ๊กกับมิจิก็เลยซื้อมากันนั่นเองทุกคนแต่กิ๊กชอบอันนี้ทุกคนดูนี่จ้า นี่ หมดปัญหาเขามีนี่ระบบฝาเป็นแบบว่า soft นั่นเองทุกคนแบบว่านี่เขาจะปิดแบบนิ่มนวลเราไม่ต้องแบบว่าเอ้ยระวังปิดนู่นนี่แต่ดีตรงนี้เว้ยนี่ เมื่อกี้ฝาใช่ป่ะอันนี้2ชั้น นี่
おお。ね、ポケで
เป็นแบบ 2ชั้น
バンとかだもんね。
ปกติเนี่ยก่อนที่กิ๊กจะเปลี่ยนเป็นที่รองนั่งแบบเนี้ยปิดฝาปังโอ้โหนึกว่าฝาห้องน้ำจะแตก แต่อันนี้นี่คือไม่ต้องระวังทำธุระเสร็จปุ๊บปิดฝานี่จ้ะ ปิดอัตโนมัตินุ่มนวลแบบนี้เลยอันนี้ดีมากเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่ว่าดีไซน์เป็นญี่ปุ่นนะทุกคนสิ่งสำคัญมันคือนี่มันจะต้องแบบว่ามีที่ฉีดมีก้านฉีดนะเนี่ยทุกคนซึ่งอันนี้ก็มีแล้วอันนี้ใช้ง่ายมาก
ね、がいま
ใช้ง่ายทุกคนเห็นตรงนี้ปะตรงนี้เนี่ยจะมีเหมือนกับว่าเป็นที่หมุนทั้งหมด2อันแล้วก็จะแยกเลยนะเหมือนกับว่าถ่ายหนักถ่ายเบามีรูปเป็นรูปก้นอันนี้คือถ่ายหนักข้างหน้านี่คือแบบว่าเป็นรูปผู้หญิงคือมีถ่ายเบาและใช้ง่ายมากแค่หมุนอันนี้ปุ๊บก้านเนี่ยเวลาที่เรานั่งทำความสะอาดใช่ปะมันก็จะออกมาคือแบบอยากจะสาธิตอะแต่ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> คือมันก็ไม่ได้ไงทุกคนเราจะมานั่งสาธิตอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ฉันก็แบบอยากที่จะอวดคือพอหมุนปุ๊บง่ายมากก้านนั้นมันก็จะออกมาแล้วอยากจะบอกว่ายิงตรงมากอันนี้คือเป๊ะมากเหมือนที่ญี่ปุ่นอะเราก็จะลุ้นว่า
ね。
อ่ะดูสิจะยิงตรงจุดไหม
สบายมากด้วย
อันนี้ยิงตรงจุดแต่มากไปกว่านั้นอะน้ำสามารถปรับได้ด้วยไหมจิเนาะ
そう。
ใช่คือแบบว่าชอบเบาๆชอบนุ่มนวลหรือชอบแบบจัดเต็มจัดแรงเขาก็ทำให้ได้อันนี้คือแบบเราสามารถ control ได้เองนั่นเองทุกคนแล้วก็ตอนก่อนที่กิ๊กจะซื้อเนี่ยเขาเขียนไว้ด้วยว่าการทำความสะอาดที่มันจะออกมาเนี่ยนะเขาสามารถทำความสะอาดตัวเองได้เป็น
ね。
feel แบบว่าก่อนที่จะทำงานเนี่ยเขาจะทำความสะอาดตัวเองก่อนพอเวลาใช้งานเสร็จเรียบร้อยเข้าไปข้างในเนี่ยเขาก็จะมีการทำความสะอาดแบบอัตโนมัติซึ่งเป็น feel แบบเหมือนผู้หญิงที่แบบว่าเธอไม่ต้องมาดูแลฉันฉันสามารถดูแลตัวเองได้จ้ะ เป็นไง เลยป่ะคือมันก็จะดีตรงที่เราไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมายใช้งานง่ายไม่ต้องเก็บรักษาอะไรมากแล้วคุณภาพนี่ดีมากเลย กิ๊กกับมิจิเราซื้อมาแล้วเราก็แบบมาใช้งานทุกคนอยากจะบอกว่านั่งโคตรสบายอันเนี้ย นะมิจิเนาะ
いいよね。
คือนั่งสบายคือตั้งแต่ใช้มานี่คือกิ๊กเข้าห้องน้ำนานมากแล้วมิจิก็จะทำไมเธอไม่ออกมาสักทีวะอะไรเงี้ยคือมันก็นั่งสบายไงกิ๊กก็เลยค่อนข้างที่จะชอบเพราะว่า ไปศึกษามาเรียบร้อยเขาใช้พลาสติกที่แบบมีคุณภาพรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็ไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเคยเห็นห้องน้ำที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองปะ
ね。
มันจะดูเก่าและดูสกปรกมากซึ่งเขาการันตีเขาเคลมมาเลยว่าตัวนี้ไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองจ้า
おお。
ดีอันนี้ดีอันนี้กิ๊กชอบเพราะของมันของดีมีคุณภาพมันก็จะมีสิ่งนี้ที่นี่แหละทุกคนที่มันมีเข้ามาและที่กิ๊กพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องแบบเฮ้ยจริงดิคือเขาไม่ใช้ไฟ
すごい。ね、すごい。
นี่อยากจะบอกว่าตอนที่กิ๊กอยู่คอนโดที่ญี่ปุ่นเนี่ยปกติห้องน้ำเนี่ยมันจะต้องมีปลั๊กทุกคนแล้วมันก็จะต้องเสียบปลั๊กอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคราวนี้พอกิ๊กจะมาซื้อกิ๊กก็ห้องน้ำที่ประเทศไทยมันไม่มีปลั๊กเราจะมาต่อสายปลั๊กจากห้องนอน <laughs> มันก็ไม่ใช่ป่ะแต่อันนี้เทคโนโลยีพอเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นแท้ๆพวกเนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีแบบว่าไม่ใช้ไฟแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเปลืองไฟหรือเปล่าไฟจะช็อตหรือเปล่าไม่ต้องกลัวแล้วเขาไม่ได้ใช้ไฟเขาจะใช้อะไรเขาใช้พลังงานน้ำเป็นไง
ね。
สุดยอด
ไฮเทคมากคือกิ๊กแบบเฮ้ยจริงเหรอวะพอซื้อมาพอมาใช้มันไม่ใช้ไฟจริงๆทุกคนไม่ใช้เลยอ่ะไม่ต่อสายไฟอะไรเลยอ่ะแล้วก็ติดตั้งง่ายคือเราสามารถติดตั้งเองได้เลยนะด้วยความที่แบบติดตั้งก็ง่ายไม่ต้องใช้ไฟโอ้โหกิ๊กก็เลยแบบ อันนี้แล้วแหละแล้วพอเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ฉันมั่นใจแล้วแบรนด์นี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะมีประกันให้เรา1ปีแล้วเนี่ยเขาจะมีการันตีของ ISO ด้วยคือก็รับประกันได้ว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบมีคุณภาพกิ๊กกับมิจิเราก็คือถ้าจะซื้อทั้งทีทุกคนเอาพูดตรงๆก่อนจะซื้อเนี่ยเช็คมาเยอะมากเลยนะมีหลายแบรนด์นะมิจิเนาะ
そう。
มีหลายแบรนด์มีหลายราคาด้วยบางทีเนี่ยถูกมากเลยถูกกว่านี้ก็มีแต่สุดท้ายซื้อมาใช้ไม่ได้จริงไม่เป็นอย่างโฆษณาใช้มาแป๊บเดียวก็พังไม่มีคุณภาพแต่ของแบรนด์นี้เลย Tokyo Sukkiri by Happy Toilet คือเขามีรับประกันและเป็นของญี่ปุ่นแท้ๆรูปทรงดีไซน์คุณภาพทุกอย่างเป็นของญี่ปุ่นแท้ๆคือมันใช้งานได้จริงอะทุกคนและห้องน้ำนี้ฝานี่จ้ะฝาชักโครก automatic smooth สวยงามขนาดนี้ญี่ปุ่นเหมือนยกญี่ปุ่นมาในห้องน้ำบ้านเราขนาดนี้ปกติเนี่ยราคาเป็นหมื่นเลยนะเอาจริงๆคือพอเราเห็นแล้วแบบฝาห้องน้ำเป็นหมื่นเราจะโอเคเหรอวะบางทีเศรษฐกิจแบบนี้เนาะแต่กิ๊กซื้อและระดับกิ๊กอะแน่นอนทุกคนโปรโมชั่น <laughs> โปรโมชั่นราคาอยู่ที่ 6,500 คือ 6,500 นี่คือถูกมากนะไปอยู่ญี่ปุ่นก็คือซื้อไม่ได้นะแต่ตอนที่ไปซื้อคือแบบเอาพูดตรงๆขอเมาส์นิดนึงแอบดีใจเขาจำได้เขาบอกเอ๊ะใช่คุณกิ๊กที่เพจกินอยู่ดีเที่ยวอยู่ได้หรือเปล่าแล้วแบบเฮ้ยจำได้เหรอพอจำเราได้ก็ไม่ไหวนิสัยกิ๊กเลยขอโปรโมชั่นหน่อยได้ไหมคะคือถูกแล้วอะยังไปขอโปรโมชั่นเขาอีกอะเขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะถ้าคนที่ติดตามเพจกินอยู่ดีเที่ยวอยู่ได้มาซื้อเดี๋ยวจะลดให้
ถูกต้อง
1,000 บาท
โอ้
โอ้ แล้วแบบจริงเหรอคะจาก 6,500 เหลือ 5,500 โอ้โหเธอ 5,500 นี่คือไม่มีทางที่จะซื้อที่ญี่ปุ่นได้เลยนะ
เนี่ย
ญี่ปุ่นก็ซื้อราคานี้ไม่ได้นะกิ๊กก็เลยแบบว่าถ้างั้นเดี๋ยวขอเอาไปแนะนำลูกเพจหน่อยนะคะถ้าราคานี้แล้วก็ไปขอเขาอีกขอส่งฟรีได้ไหมคะ <laughs> คือบางทีถ้าจะเสียค่าส่งอะแกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะนี้อยู่ใช่ป่ะก็เลยเขาบอกโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นให้ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
โอ้
คือจ่าย 5,500 นี่คือจบเลยนะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ไฟไงทุกคนแล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าไฟด้วยส่วนถ้าใครอยากที่จะมีห้องน้ำญี่ปุ่นมาอยู่ในบ้านเราเหมือนบ้านกิ๊กแบบนี้นี่เลยกิ๊กแนะนำแบรนด์นี้เลยทุกคนไปดูได้เลย Tokyo Sukkiri by Happy Toilet นั่นเองนะคะรับรองได้ว่ามีคุณภาพแน่นอนเพราะว่าเขามีบริษัทที่ประเทศไทยด้วยเห็นเปิดมานานแบบเป็น10 ปีแล้วนะถือว่าเชื่อถือได้เวลามีปัญหาก็สามารถที่จะติดต่อเขาได้นั่นเองแต่สิ่งสำคัญที่สุดเวลาถ้าใครจะซื้ออะไรเงี้ยก็อย่าลืมไปบอกเขาว่ามาจากเพจกินอยู่ดีเที่ยวอยู่ได้เราจะได้ราคาถูกๆด้วยนะมิจิเนาะ
หนึ่ง
ใช่อันนี้นี่คืออันนี้สำคัญมากๆเลยนะเรื่องราคาได้รับโปรโมชั่นเนี่ยเดี๋ยวกิ๊กจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้มีทั้ง Facebook IG Line อะไรเงี้ยไปดูกันก่อนก็ได้ว่าแบบรายละเอียดอะไรเป็นยังไงเพราะว่าตัวนี้สามารถติดตั้งได้กับทุกห้องน้ำนั่นเองนะคะโอเคก็จะมีประมาณนี้ คืออวดมากเลยนี่เพิ่งซื้อมาใช้ได้สักพักแล้วรู้สึกว่าภูมิใจ โอเคทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการพาดูห้องพักหรือว่าที่พักนั่นเองนะคะ
โอเคแต่ก่อน ね
ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยคือด้วยความเราสองคนเนี่ยลูกก็ไม่มีอ่ะคือมันก็มีอยู่แค่นี้แหละคือจริงๆกิ๊กก็ไม่ค่อยชินด้วยนะการที่มารีวิวที่พักตัวเองนะ
そう。うん。まあ、毎回言う手にด้วย
ไม่เคย ใช่และจริงๆก็คือเห็นเป็นที่พักแต่ก็ไม่ค่อยอยู่เพราะทุกคนจะเห็นว่าไปอยู่เกาะมั่งไปอยู่เกาะเต่ามั่งนู่นนี่เดี๋ยวต่อจากนี้กิ๊กกับมิจิเราก็จะบินกลับญี่ปุ่นกันแล้วนั่นเองนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไหมวะโอเคน่าจะมีประโยชน์อยู่นะยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด
そうだね。はいよ。
subscribe เราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
バイバーイ。